กี่โมงแล้ววะ 7 โมงแล้ว ทำไมกูรู้สึกเหมือนชีวิตกูกินและก็นอนไปวันๆ วะ นี่กูยังนอนกลับไปกันหรือวะ โอ้ กูควรจะตกใจหรือดีใจดีวะ
ตื่นเช้ามาบ่นเลยหรือยังไง
เปล่าบ่นแค่พูดลอย
เลยยันดาพูดเลยปะ
ๆ ไม่ต้องรู้หรอก
ทำไมแค่ทำยังโกรธถึงไหน
เปล่าโกรธสักหน่อย
นายหายไปไหนมา มึงรู้ไหมวันที่มึงไม่อยู่มา2 วันกูคิดถึงแทบตาย
โอ้โห โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงละ ยังจะร้องไห้แบบหาแม่อยู่อีก
สึกอะไรละมึง ยังไงกูก็มีคนเอาไม่เหมือนมึงที่ยันป่านนี้ มึงยังโสดอยู่เลย
โว้ย อุตส่าห์จะไม่พูดแล้วนะ สงสัยกูต้องแชร์ความจริงเมื่อวานละ มากมึงรู้ปะ เมื่อวานไอคิวแม่งงอแงถามหามึงอย่างเดียว แถมยังทักส่งข้อความมาหากูไม่หยุดจนโทรศัพท์กูค้างไปแล้ว2 วันที่ผ่านมาเอาแต่ถามหามึงงอแง คิดถึงมึงและก็อีกเยอะแยะ จนกูต้องปิดเครื่องโทรศัพท์ไป แล้วเช้าเปิดมาโทรศัพท์จะระเบิดข้อความที่มันส่งมาตอนปิดเครื่องต้อง 1,000 ข้อความ กูถามมึงจริงๆเถอะมึงจะทักหากูอะไรนักหนาไอ้เหี้ย
ทำแม่องค์ลงหรือไง
เออพระแม่กูองค์ลงพอใจมึงยังไอดำ
กูเปล่าดำกูขาว
มีทั้งตัวไงยกเว้นหัว
โอ้ยไอ้เหี้ยนั้นชื่อกูทำไมเว้น
จะด่าไปกันดำแต่มันเข้าพวกกูอีกสองคนมึง
อุ้ย โทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจ
แล้วขอโทษกูยัง
เรื่องอะไรต้องขอโทษมึง มึงผิดก่อนคนแรกเลยไอ้ควาย ก่อนกูไปขอด่ามึงชุดใหญ่หน่อย
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเอากูไหมไอ้สัตว์มึงเอาไหมแล้วเป็นคุยอะไรสัตว์แล้วเป็นคุยใส่ที่ลูกหนีมาด่าคนไปใส่เป็นคนไปใส่เป็นคนไปเยี่ยต่อเอาไปด่าคนไปเยี่ยใส่เยี่ยต่อเลยก็จะเยี่ยต่อเยี่ยต่อก็เยี่ยต่อเดี๋ยวคนไปใส่เยี่ยต่อเลยไปด่าคนไปเยี่ยไปด่ายี่เบิ้มเยี่ยต่อวายเบิ้มก็จมน้ำเยี่ยต่อไปด่าคนไปใส่ไม่เยี่ยต่อยี่เป็นเยี่ยมึงใส่เยี่ยคนไปใส่คนไปใส่สัตว์เดี๋ยวก็ต้องไปใส่เยี่ยต่อไปด่าคนไปใส่คนไปใส่เยี่ยมันเลี้ยก็เตะตังลาตาพลังปีสองคนสองเยี่ยต่อยี่ไปด่าคนไปเยี่ยก็ด่าไปเยี่ยก็ด่าเอาไปด่าพอด่าเบิ้มเยี่ยต่อยี่ไปด่ายี่ไปด่าคนไปใส่ไปคนไปเยี่ยต่อไปด่าก็ด่าเป็นคำน้ำเยี่ยต่อยี่เยี่ยมึงเยี่ยคนใส่ไปเยี่ยคนไปเยี่ยไปคนไปใส่ไปด่าคนไปเยี่ยมึงใส่ไปด่ามึงเยี่ยต่อมึงเยี่ยพ่อมึงหลายสัตว์ไปเยี่ยแต่คุย แล้วไม่คุยสัตว์แล้วไม่คุยเลยตอนนี้เราคุยไปเยี่ยต่อเยี่ยแล้วก็หลุยเขาจะเบี้ยไปได้คนไปเยี่ยต่อไปก็ต่อเลยไปเหลือก็เอาไปเยี่ยไปก็ต่อไปด่าคนไปได้ยี่เบี้ยมันเยี่ยต่อเยี่ยไปด่าคนไปใส่อะไอเด็กคนทำฟังไปเด็กสองนะไม่เยี่ยต่อไปเยี่ยแล้วก็หลุยเขาจะเบี้ยก็จะไปได้เยี่ยไปเขาจะคนไปใส่ไปด่าคนไปได้เยี่ยไปด่าไปเขาได้ไม่รู้ไม่ได้ด่ามึงไปเยี่ยก็เดี๋ยวเล่นเล่นมวยไปด่าเลยไม่เหมือนไปเยี่ยต่อไปคนไปใส่ไปคนไปใส่เยี่ยต่อเยี่ยนี้ก็ต่อเยี่ยไปด่าคนไปเยี่ยไปได้ยี่เบี้ยนี้ก็ต่อเยี่ยไปได้เขาจะเบี้ยเขาจะไปแล้วก็จะเบี้ยก็ต่อเบี้ยไปด่าคนไปใส่เด็กคนเยี่ยกันเด็กไปได้เยี่ยก็ต่อแล้วไปคนไปใส่มันดูด่าสู้กูไม่เต้นไม่เต้นเดียวเยี่ยต่อเยี่ยไปด่าคนไปใส่เยี่ยคนไปใส่เยี่ยก็ต่อแล้วตามไปเยี่ยต่อเยี่ยไปด่าคนไปเยี่ยไปเยี่ยมึงใส่เยี่ยไม่ยังกาเลยไม่เยี่ยต่อเยี่ยไปด่าคนไปใส่เยี่ยไม่ก็จมน้ำเยี่ยต่อไปด่าคนไปคุยไปใส่เยี่ยก็ต่อเยี่ยไปด่าคนไปเยี่ยก็ต่อเยี่ยไม่ใช่ลิ้นเยี่ยก็ต่อเยี่ยไปด่าคนไปเยี่ยก็ต่อไปด่าคนไปใส่เยี่ยคนไปเยี่ยลูกหนีเขาจะเยี่ยไปด่าคนไปเยี่ยมึงก็ใส่เยี่ยก็ต่อแล้วแต่ก็จะเยี่ยก็ต่อเดี๋ยวชมคนไปก็ใส่เยี่ยก็ต่อเยี่ยเด็กเยี่ยเยี่ยนะไม่อยากได้มึงเสนอเสนอไม่เยี่ยก็ต่อเยี่ยไปด่าคนไปใส่คนไปใส่ไม่ด่าเยี่ยมึงไปคุยเยี่ยกันเดี๋ยวไปด่าคนไปใส่ไปเยี่ยมึง
กูแสบหูชิบหาย